สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นวันที่สองของการเฝ้าเดี่ยวในซีรีส์ สี่สิบ วันก้าวสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือ ตามน้ำพระทัยพระเจ้า ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรก ขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปแรกของซีรีส์นี้คือบทเกริ่นนำเลยนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจภาพรวมวัตถุประสงค์ของซีรีส์นี้นะครับ พี่น้องที่รักเราจะใช้เวลาด้วยกันเข้าเฝ้าพระเจ้าอย่างต่อเนื่องไปจนครบ สี่สิบ วัน และผมก็จะอธิษฐานเผื่อผู้ฟังไปด้วยทุกทุกๆวันนะครับ ขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์อย่างล้นเหลือในทุกด้านตามพระวจนะของพระองค์นะครับ และขอให้คุณมีความเข้าใจพลังที่แท้จริงของข่าวประเสริฐ และสามารถที่จะแบ่งปันข่าวประเสริฐให้แก่คนในครอบครัวในที่ทำงานหรือในจังหวัดของคุณได้อย่างถูกต้อง เป็นท่อพระพรไปสู่ผู้คนมากมายได้อย่างครบบริบูรณ์ทั้งด้านร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เรามาเข้าเฝ้าพระเจ้ากันต่อในหนังสือพระคัมภีร์โรมบทที่หนึ่งนะครับ ผมจะสรุปย่อๆดังนี้ ในข้อเจ็ดท่านเปาโลก็เขียนไว้ว่าถึงทุกท่านในกรุงโรม นี่ก็แสดงว่าเปาโลเขียนพระคัมภีร์นี้เป็นลักษณะของจดหมายฝาก ไปถึงคริสเตียนทุกคนในกรุงโรมนะครับ ไม่ได้เขียนให้คนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะ และท่านเปาโลก็ยังไม่เคยเดินทางไปพบหน้าใครในกรุงโรมเลยนะครับ แต่ท่านเคยได้ยินว่ามีคริสเตียนบางกลุ่มอยู่ที่นั่น จึงเขียนจดหมายนี้ไปหนุนใจและเสริมสร้าง และแจ้งความประสงค์ไว้ล่วงหน้าว่า สักวันหนึ่งเขาจะไปเยี่ยมพี่น้องที่นั่น พี่น้องที่รักครับ ผมเองก็อยากจะไปเยี่ยมพี่น้องที่ได้เข้าร่วมพันธกิจ Big Miracle ซึ่งก็ยังไม่เคยเห็นหน้ากันเช่นกัน ทั้งในกรุงเทพพัทยาเชียงใหม่ภูเก็ต หรือจังหวัดต่างๆ แต่ ก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปสักทีนะครับ จึงได้ใช้วิธีอัดเสียงเป็นคลิปและแชร์ออกไป เพื่อหนุนใจและเสริมสร้างพี่น้อง เพราะสมัยนี้ก็ไม่ต้องเขียนจดหมายฝากเหมือนสมัยท่านเปาโลแล้ว ผมคาดว่าเมื่อแบ่งปันเฝ้าเดี่ยวซีรีส์นี้ไปจนจบครบ สี่สิบ วันแล้ว พระเจ้าก็คงจะเปิดโอกาสให้ได้เดินสายไปเยี่ยมเยียนพี่น้องในจังหวัดต่างๆ ตามการทรงนำของพระองค์นะครับ ฝากอธิษฐานเผื่อด้วยนะครับ พี่น้องครับ กรุงโรมสมัยนั้นก็เป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิโรมัน ซึ่งอยู่ในประเทศอิตาลีในสมัยนี้นะครับ อิตาลี ก็น่าจะมีประชากรประมาณเป็นล้านคนนะครับ สมัยนั้น เป็นเมืองใหญ่มาก เปาโลจึงอยากจะไปกรุงโรม ซึ่ง เวลานั้นก็เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งมาก แต่ว่าชาวโรมันก็เก่งอยู่อย่างเดียวนะครับ คือการใช้กำลังทหารในการรบ เมื่อเอาชนะอาณาจักรของชาวกรีกได้แล้ว ก็รับเอาศิลปะวัฒนธรรม และปรัชญาความเชื่อของชาวกรีกมาไว้หมด จึงกราบไหว้บูชาเทพเจ้าหลายองค์เหมือนพวกชาวกรีก แต่ พวกชาวโรมันชั่วร้ายกว่าในด้านศีลธรรม แต่สาวกพระเยซูจำนวนน้อย เอ่อที่อาศัยอยู่ท่ามกลางชาวโรมัน กลับมีความเชื่อมั่นคงในพระเจ้าองค์เดียว และดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยพระเจ้าอยู่นะครับ ซึ่งชื่อเสียงของพวกเขาก็เลื่องลือมาถึงเยรูซาเล็มนะครับ ที่กรุงโรมก็มีคริสตจักรซึ่งเป็นคริสตจักรที่ส่วนใหญ่เป็นคนต่างชาตินะครับ และก็ไม่ได้เกิดจากท่านเปาโลไปก่อตั้งคริสตจักรเอาไว้ ก็คงจะเป็นคริสเตียนที่ได้รับเชื่อในวันเพนเทคอสต์หรือถูกข่มเหงแล้วก็หลบหนีมาอยู่ที่กรุงโรมนะครับ พวกเขาก็มาตั้งคริสตจักรกันเองที่กรุงโรม แล้วก็มีความเข้าใจข่าวประเสริฐแค่งูงูปลาปลานะครับ ในข้อแปดท่านเปาโลกล่าวทำนองว่า ท่านอธิษฐานเสมออยากจะไปทำพันธกิจให้ถึงกรุงโรม เพราะจะได้ไปเยี่ยมพี่น้องคริสเตียนจำนวนน้อยๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวต่างชาติที่ เป็นคริสเตียนต่างชาตินะครับที่อาศัยอยู่ที่นั่น และท่านก็จะได้เดินทางต่อไปให้ถึงประเทศสเปน คือตามความเข้าใจคนสมัยนั้น ก็คิดว่าประเทศสเปนก็คือดินแดนสุดปลายแผ่นดินโลกนะครับ และพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานของเขานะครับ โดยให้เขาได้ไปถึงกรุงโรมในการเดินทางเป็นมิชชันนารีรอบที่สี่ แต่รอบที่สี่ก็ไปแบบนักโทษนะครับ เปาโลขอให้พระเจ้าอวยพรให้เขาเดินทางปลอดภัย และเขาก็ปลอดภัยไม่ตายระหว่างทางจริงๆนะครับ แต่ว่าเขาก็ต้องเผชิญกับการถูกจับกุม ถูกตบหน้า ถูกทำร้ายร่างกาย เรือแตก แถมยังถูกงูพิษกัด แต่ว่าเขาก็ปลอดภัยรอดตายไปจนถึงกรุงโรมนะครับ เรม่าที่ผมได้รับก็คือ เมื่อคนอธิษฐานขอสิ่งใดบางครั้งพระเจ้าก็อาจไม่ได้ตอบด้วยวิธีทุกที่คนคิดไว้นะครับ แต่ใช้วิธีอื่นเพื่อจะให้คุณได้รับตามคำอธิษฐาน เปาโลก็เช่นกัน ในที่สุดเขาก็ได้ไปถึงกรุงโรมนะครับ แต่ก็ด้วยวิธีพิสดารของพระเจ้า และระหว่างการเดินทาง เปาโลก็ได้ทำให้ชาวเกาะมอนตากลายเป็นผู้เชื่อในพระเจ้าถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในยุคปัจจุบันเลยนะครับ โดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่ามันอยู่ในแผนการของพระเจ้าไงล่ะครับ คราวนี้มาดูข้อสิบสี่ ท่านเปาโลก็กล่าวว่า เขาเป็นหนี้ทั้งพวกกรีกและไม่ใช่กรีก เขาหมายถึง คน ที่ถือธรรมเนียมกรีกและไม่ถือธรรมเนียมกรีกนะครับ เขากล่าวว่าเขาเป็นหนี้ ทั้งกรีกและไม่กรีก แล้วก็เป็นหนี้ทั้งคนฉลาด และเป็นหนี้คนโง่ คือ ด้วยการเป็นหนี้นี้นี่แหละ เป็นแรงผลักดันให้เขาต้องประกาศข่าวประเสริฐแก่ทุกๆคน รวมถึงคนที่อยู่ในกรุงโรมด้วย เพราะข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดชที่ทำให้ทุกคนมีความเชื่อจะได้รับความรอดและได้รับความชอบธรรมจากพระเจ้า ซึ่งไม่ใช่ความชอบธรรมที่มาจากการประพฤติตามบัญญัติแต่มาจากความเชื่อดังที่มีเขียนไว้ว่าคนชอบธรรมจะดำรงชีวิตด้วยความเชื่อ พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าที่ท่านเปาโลกล่าวว่าแรงจูงใจแรงขับของเขาในการขยันขันแข็งกระตือรือร้นออกเดินทางประกาศข่าวประเสริฐไป หลายพันกิโลเมตรทั่วแคว้น จักรวรรดิโรมันและในหลายๆเมือง แรงจูงใจนั้นคืออะไรและเพราะเหตุใดเขาจึงกล่าวเช่นนี้ครับ สำหรับผมเรม่าที่ได้รับคือท่านเปาโลกำลังเปิดเผยให้พี่น้องคริสเตียนในกรุงโรม ที่ยังไม่เคยเห็นหน้ากันจะได้รับรู้ว่าแรงจูงใจที่เขาเดินทางไปมากมายหลายแคว้นหลายเมืองในจักรวรรดิโรมันเพื่อประกาศข่าวประเสริฐนั้น ไม่ใช่แรงจูงใจเพราะเขาอยากจะมีชื่อเสียงหรืออยากจะร่ำรวยหรืออยากจะได้รับการอวยพรรับบำเหน็จมากมายจากพระเจ้านะครับไม่ใช่แรงจูงใจแบบนั้น แต่ว่าแรงจูงใจของเขาก็คือเพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเขาเป็นหนี้ต่อผู้คนมากมายและเป็นหนี้ต่อพระคุณพระเจ้าด้วยนะครับ เขา จึงอยู่ไม่ติดเลยที่จะต้องทำเช่นนี้เพื่อชดใช้หนี้นั่นเองมิฉะนั้นเขาก็จะรู้สึกฟ้องผิดอยู่ในใจไปตลอดชีวิตนะครับ เพราะอะไรล่ะครับ มันก็เป็นเพราะว่าสมัยก่อนตอนที่เขายังชื่อซาโล แล้วเขาก็ เป็นฟาริสี ตัวพ่อเลยนะครับ เขาต่อต้านพระเยซูเที่ยวไล่จับคริสเตียนไปขังคุกและหลายๆคนก็ถูกฆ่าตายเพราะเขาหลายๆครอบครัวก็ต้องแตกแยกเพราะเขา เขารู้ตัวว่าเขาได้ทำบาปมหันต์ไม่สมควรที่จะได้รับการอภัยโทษบาปเวรกรรมทั้งหลายที่เขาทำ แต่ว่าด้วยพระคุณความรักของพระเจ้าจากข่าวประเสริฐจึงทำให้เขาได้รับการอภัยโทษบาปทั้งหมด มันจึงเปรียบเสมือนเขาติดค้างพระคุณพระเจ้าเปรียบเสมือนเป็นหนี้พระเยซูเขาจึงอยู่ไม่ติดนะครับ จะใช้ชีวิตอยู่เฉยๆสบายๆไม่ได้ จะต้องนำข่าวประเสริฐไปถึงมนุษยชาติทั่วโลกด้วยทั้งยิวและต่างชาติ นี่ก็คือแรงจูงใจในการรับใช้ของท่านเปาโลที่เปิดเผยต่อพี่น้องคริสเตียนในโรมเพื่อพวกเขาจะได้ไม่สงสัยในเจตนารมณ์ของเปาโลนะครับ ถึงตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงนำให้ผมย้อนกลับไปทบทวนชีวิตตัวเองในอดีตแล้วก็ใคร่ครวญ ผมก็คล้ายๆกับท่านเปาโลนะครับ แรงจูงใจที่ผมรับใช้พระเจ้ามาหลายปีแบบนักธุรกิจคริสเตียน มันก็เกิดจากความรู้สึกว่าเป็นหนี้พระคุณพระเจ้านะครับเช่นเดียวกับท่านเปาโล คือถ้าผมไม่รับใช้ผมก็จะรู้สึกฟ้องผิดในใจตลอดเพราะอะไรครับ แต่ว่าผมมีความแตกต่างท่านเปาโลตรงที่ประสบการณ์ของผมไม่ได้ไปเที่ยวไล่ข่มเหงพี่น้องคริสเตียนนะครับ แต่ว่าพระเจ้าได้ช่วยให้ผมรอดตายจากคลื่นยักษ์สึนามิที่ภูเก็ต ในขณะที่คนรอบตัวผมก็ตายกันเป็นแสนนะครับ มีผมรอดตายอย่างอัศจรรย์ ซึ่งนับเป็นพระคุณยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่มีต่อผมเพราะว่าถ้าผมไม่ได้รับเชื่อต้อนรับพระเยซูก่อนหน้านั้นผมก็คงตายไปกับคลื่นยักษ์สึนามิเหมือนกับคนอื่นๆแล้วนะครับ ดังนั้นชีวิตที่พระเจ้าเก็บผมไว้บนโลก ผมจึงมอบถวายแด่พระเจ้า มันก็เหมือนกับติดค้างหนี้พระคุณความรักของพระองค์นั่นเอง ผมจึงปล่อยวางความฝันของตัวเอง และรับเอาความฝันของพระเจ้ามาแทน ผมจึงได้ก่อตั้งพันธกิจ Big Miracle ขึ้น เพื่อประกาศข่าวประเสริฐและตั้งคริสตจักรบ้านใน แปดหมื่น ชุมชนทั่วไทย ด้วยการระดมพี่น้องคริสเตียนจากทั่วประเทศมาเข้าร่วมด้วยช่วยกันในพันธกิจนี้นะครับ มันก็เกิดจากพระเจ้าได้เก็บชีวิตผมไว้ เพื่อภารกิจของพระองค์นี้ และเนื่องจากผมเป็นนักธุรกิจคริสเตียน ผมจึงได้ก่อตั้งกิจการเพื่อสังคม ชื่อไทยโลคอลี่ขึ้นด้วย เพื่อใช้ประสบการณ์ความรู้ความสามารถทางธุรกิจหลายสิบปี ไปเป็นพระพรให้แก่คนยากจนคนด้อยโอกาสใน แปดหมื่น ชุมชน ควบคู่ไปกับการประกาศข่าวประเสริฐนะครับ นี่ก็คือแรงจูงใจในการรับใช้ของผมครับ พี่น้องที่รักแรงจูงใจแรงขับของผมก็เป็นแบบเดียวกับท่านเปาโล คือติดค้างหนี้พระคุณความรักของพระเจ้าที่ได้เก็บชีวิตผมไว้รอดตายจากสึนามิ ดังนั้นชีวิตนี้ของผมจึงเป็นของพระองค์ครับ แต่พระเจ้าปั้นแต่งผมเป็นวิศวกรวิศวกร มาก็ ใช้เวลาทำงานเป็นวิศวกรอยู่ในกรุงเทพสิบกว่าปี แล้วก็มาเป็นนักธุรกิจที่เกาะภูเก็ต และก็ที่จังหวัดอุดรรวมๆแล้วก็ยี่สิบกว่าปี ดังนั้นผมจึงไม่ได้ถูกเรียกให้ไปรับใช้พระเจ้าเต็มเวลาในโบสถ์นะครับ แต่ถูกเรียกให้รับใช้แบบนักธุรกิจคริสเตียน ด้วยกิจการเพื่อสังคม และด้วยพันธกิจ Big Miracle ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกติดค้างหนี้พระคุณความรักของพระเจ้า คุณรักพระองค์ และอยากจะรับใช้พระองค์ คุณรักเพื่อนบ้านที่ทุกข์ยากลำบากมากกว่าคุณ คุณอยากจะรับใช้พระเจ้าด้วยแรงจูงใจแบบเดียวกับเปาโลหรือแบบเดียวกับผม ก็สมัครเข้าร่วมพันธกิจ Big Miracle ด้วยกันได้นะครับ แอดไลน์ ไอ ดี Big Big สี่เจ็ดเจ็ด บี ไอ จี บี ไอ จี สี่เจ็ดเจ็ด แล้วทักมาคุยกันนะครับ คราวนี้เรามาอ่านพระคัมภีร์กันต่อ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมได้มาสะดุดสะดุดหยุดที่ข้อสิบเจ็ด ซึ่งท่านเปาโลกล่าวว่าข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดช พี่น้องที่รักให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณว่าข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดชมีความหมายว่าอย่างไร มีเรม่าอะไรซ่อนอยู่ในประโยคนี้ครับ สำหรับผมเรม่าที่ได้รับคือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมนึกถึงยาสลบนะครับ โดยปกติเวลาหมอจะผ่าตัดเขาก็จะฉีดยาสลบ แล้วก็มีผลให้คุณ สลบไปอย่างไม่รู้ตัว โดนมีดผ่าตัดเฉือนเนื้อก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไร พอผ่าตัดเสร็จคนก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็หายป่วยจากโรคที่ผ่าตัด จริงไหมครับ นี่ก็คือความหมายคล้ายๆคำว่าฤทธิเดช พวกหมอ มักพูดกันว่าเดี๋ยวรอให้ยาออกฤทธิ์ก่อน เราจึงจะเริ่มผ่าตัดกัน เห็นไหมครับพี่น้อง พวกหมอจะพูดว่ารอให้ยาออกฤทธิ์ก่อน ซึ่งมันก็คือฤทธิเดชของยาสลบนั่นเอง หมายถึงยาสลบมันมีฤทธิเดชทำให้คนสลบหมดสติได้นะครับ คราวนี้เมื่อมาพูดถึงข่าวประเสริฐ ที่อาจารย์เปาโลกล่าวว่าข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดช คือข่าวนี้มันก็คือข่าวสารชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าคุณเคยดูข่าวและเห็นคนประกาศข่าวใน YouTube เขาก็กำลังทำหน้าที่ประกาศข่าวนะครับ แต่อาจเป็นข่าวสังคม ข่าวการเมือง ข่าวเศรษฐกิจ เขาไม่ได้สนใจครับว่าคุณจะเชื่อที่เขาประกาศหรือไม่ ขอให้ได้ประกาศออกไป เพราะว่า เขามีอาชีพเป็นผู้ประกาศข่าวนั่นเอง ดังนั้นคริสเตียนเราทุกคนไม่เพียงได้รับพระคุณความรอดจากข่าวประเสริฐเท่านั้น เราก็มีหน้าที่ต้องเป็นผู้ประกาศข่าวด้วยนะครับ ให้คุณคิดถึงผู้ประกาศข่าวต่างๆใน YouTube เราก็คล้ายๆแบบนั้นแหละครับ เราเอาข่าวสารบางอย่างจากพระคัมภีร์มาประกาศให้โลกรู้ ซึ่งสมัยนี้ก็ง่ายกว่าสมัยก่อนนะครับ เพราะเรามีอินเทอร์เน็ต มี YouTube มีสื่อโซเชียล ซึ่งเป็นเครื่องมือช่วยให้เราประกาศข่าวสารจากพระคัมภีร์ออกไปทั่วโลกได้ไม่ยากเหมือนสมัยก่อน ผู้ประกาศก็ประกาศข่าวไปให้ถูกต้องครบถ้วน ส่วนผู้ฟังจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็เป็นเรื่องของเขาจริงไหมครับ แต่ข่าวสารที่เราประกาศนั้นมันไม่เหมือนข่าวสังคม ข่าวเศรษฐกิจ ข่าวการเมืองทั้งหลายนะครับ แต่ว่าเราประกาศข่าวดีที่สุดจากสวรรค์มาสู่มนุษยชาติทั่วโลก และข่าวนี้ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยฤทธิเดชนะครับ มันก็คล้ายๆยาสลบ มีฤทธิเดชทำให้คนสลบ แต่ฤทธิเดชจากข่าวประเสริฐนี้ไม่ได้ทำให้คุณสลบ แต่ทำให้คุณหายจากความเจ็บป่วยของบาปเวรกรรมทุกชนิด คุณบังเกิดใหม่และมีชีวิตใหม่ เป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือ ตามที่พระเยซูเคยกล่าวไว้ในยอห์นบทที่สิบข้อสิบ เมื่อคุณได้ยินได้ฟังข่าวดีที่สุดในโลกนี้แล้ว และคุณเชื่ออย่างจริงจังเข้าไปถึงจิตใต้สำนึก ข่าวดีข่าวประเสริฐนี้ก็จะมีฤทธิเดชเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้จริงๆ ให้คุณกลายเป็นคนที่มีชีวิตใหม่ที่ครบบริบูรณ์ทุกด้านอย่างล้นเหลือเลย ท่านเปาโลพูดไว้ในข้อสิบเจ็ดว่า ในข่าวประเสริฐนั้นคือฤทธิเดชก็คือ ความหมายอย่างนี้นี่แหละครับ แล้วท่านเปาโลก็พูดต่อในข้อสิบเจ็ดว่า ในข่าวประเสริฐนั้นใครเชื่อก็ได้รับความชอบธรรมจากพระเจ้า และคนชอบธรรมก็จะดำรงชีวิตด้วยความเชื่อ พี่น้องที่รักตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า ตรงนี้มีเรม่าอะไรซ่อนอยู่ครับ สำหรับผมเรม่าที่ได้รับคือ ตรงนี้ก็มีความหมายว่า คนที่มีความเชื่อเท่านั้นนะครับ คนที่มีความเชื่อในข่าวประเสริฐ ต้องมีความเชื่อเท่านั้นนะครับ ข่าวประเสริฐจึงจะออกฤทธิ์ในตัวเขา จะทำให้เขากลายเป็นคนดี เป็นคนชอบธรรมในสายตาพระเจ้า และเขาจะดำดำรงชีวิตต่อไปด้วยความเชื่อนี้นะครับ ดังนั้นความเชื่อในข่าวประเสริฐจึงทำให้คุณ ได้รับฤทธิเดชนะครับ ถ้าคุณไม่มีความเชื่อข่าวประเสริฐก็ไม่สามารถออกฤทธิ์ในตัวคุณนะครับ และฤทธิเดชนั้น มีไว้เพื่อ เปลี่ยนแปลงให้คุณได้มีชีวิตใหม่และมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือตามที่พระเยซูได้กล่าวไว้ในยอห์นบทที่สิบข้อสิบว่า เรามาเพื่อให้ชีวิตและให้อย่างครบบริบูรณ์ล้นเหลือ พี่น้องที่รัก คนที่รู้สึกว่า มาเป็นคริสเตียนแล้วชีวิตเขาไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรตั้งแต่ มาเป็นคริสเตียนหลายปี มันก็เพราะอะไรครับ ผมพบว่ามันก็มีสองสาเหตุใหญ่ๆ จากการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้นะครับ สาเหตุแรกคือ เขาเข้าใจเนื้อหาข่าวประเสริฐอย่างงูงูปาปา ไม่ได้เข้าใจถ่องแท้ และสาเหตุที่สองก็คือแม้เขาอาจจะเข้าใจอย่างถ่องแท้แต่เขาไม่ได้มีความเชื่อที่ฝังลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึก ข่าวประเสริฐจึงไม่ได้ออกฤทธิ์ในชีวิตเขาอย่างเต็มที่ไงล่ะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดว่า ถ้า คุณไม่เชื่อว่ายาสลบสามารถที่จะออกฤทธิ์ทำให้คุณสลบได้ คุณก็ไม่ยอมให้หมอ ฉีดแล้วก็ไม่ยอมให้หมอผ่าตัดใช่ไหมครับแล้วคุณก็ไม่หายโรคแน่ๆและ ถ้าสมมุติว่าคุณเชื่อว่ายาสลบสามารถออกฤทธิ์ให้คุณสลบได้ คุณจึงยอมให้หมอฉีดและกล้าให้หมอเอามีดมาเฉือนเนื้อคุณ แต่ว่า ถ้าคุณถูกฉีดเข้าไปผิดที่ หรือฉีดไม่ลึกเข้าไปถึงเส้นเลือด มันก็จะไม่ออกฤทธิ์ทำให้คุณสลบด้วยเช่นกันจริงไหมครับ ดังนั้น การที่ คริสเตียนจะมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์และล้นเหลือ ตามที่พระเยซูกล่าวไว้นั้น คุณจะต้องมีความเข้าใจ เนื้อหาของข่าวประเสริฐอย่างแจ่มแจ้งถูกต้อง ครบถ้วนชัดเจนซะก่อนนะครับ และคุณจะต้องมีความเชื่อด้วยนะครับ และเป็นความเชื่อที่ฝังลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกด้วยเชื่อทั้งยามหลับและยามตื่นเชื่อทั้งยามสบายดีหรือยามทุกข์ยากลำบาก แล้วข่าวประเสริฐจึงจะออกฤทธิ์ได้เต็มที่ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณครับ หนังสือพระคัมภีร์โรมจะทำให้คุณได้รับทั้งสองสิ่งนี้ คือมีความเข้าใจข่าวประเสริฐพระกิตติคุณพระเยซูคริสต์อย่างถูกต้องครบถ้วนแจ่มแจ้งชัดเจน ไม่เพียงเท่านั้น จะทำให้คุณมีความเชื่อที่หนักแน่นมั่นคงฝังลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกด้วย ซึ่งถ้าคุณติดตามฟังเฝ้าเดี่ยวในซีรีส์นี้อย่างต่อเนื่องไปด้วยกันกับผมทุกๆวันจนครบ สี่สิบ วัน ผมรับรองว่าฤทธิเดชของข่าวประเสริฐจะแทรกซึมเข้าไปในตัวคุณและทำงานในชีวิตคุณอย่างเต็มที่แน่นอนในทุกๆวันครับ แล้วคุณก็จะก้าวสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือตามน้ำพระทัยพระเจ้าได้ ดังนั้นอย่าพลาดในทุกๆคลิปนะครับอย่างต่อเนื่องจนครบ สี่สิบ วัน ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยกดแชร์ หรือกดติดตามเอาไว้เลยนะครับ เอาละครับพี่น้องถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน คำถามสำหรับทบทวนและใคร่ครวญในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้คือ คุณประทับใจพระคัมภีร์ตอนใดเป็นพิเศษครับ มีเรม่าอะไรบ้างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสบอกคุณอย่างเป็นส่วนตัว มีคำเตือนสติในเรื่องใด มีคำหนุนใจและเสริมสร้างในเรื่องใดบ้าง คุณจะตอบสนองอย่างไรต่อเสียงของพระองค์ และจะนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของคุณได้อย่างไร เพื่อให้ชีวิตคุณเกิดผลมาก และเป็นไปตามแผนของพระเจ้า ให้คุณพิมพ์ข้อความคำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพร